ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้ำมนต์ค่ะ ค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นเครียดให้สามีเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยขับรถซาเล้งออกไปจากบ้านเนาะค่ะ ก็ พารถซาเล้งลงคลองเนาะค่ะปีนท้องขึ้นมาเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของน้ำมนต์สิเป็นจังใด เพื่อจะให้แนวทางจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้ำมนต์พร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะน้ำมุนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้ำมนต์เนาะค่ะ น้ำมนต์นี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้น้ำมนต์นี่เล่าให้ เฮาฟังเนาะค่ะเนาะฝันจังใดน้ำมนต์
ฝันว่าขี่รถสีชมพูไปขี่รถสีชมพูไปขอนไม้ลัดทาง
ค่ะ
ลัดทางไปขี่ไปว่าขี่บิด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 ไปแบบแห้ง ไปปีนขอนไม้รถผ้าปีนห้องปะงัง
โอ้รถเจ้าของเลยเนาะ
รถมอเตอร์ไซค์เจ้าของรถซาเล้ง
โอ
คันสีชมพูนะ
้ค่ะ
ค่ะ
เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
แล้ว หวยปีนห้องแล้วรถกระทับเจ้าของแล้วทับเจ้าของเจ้าของก็คอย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 เคลื่อนออกทางข้าง
อืมค่ะ
ล้อรถสามล้อน่ะหมุนอยู่ลุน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 อยู่
ปีนขึ้นเลย
ปีนขึ้นเลย ปีนเผาปุ๊บ
จังไรต่อน้ำมุน
เอิ้นผัวมาเอา ผัวก็บ่ได้มาเอาแล้วเนี่ยมันอยู่ไกลเนาะ
ค่ะ
ผัวเอ้ยมาซอยแหน่มาซอยแหน่ก็คอยยับคอยยับออกเองบานนี้กุ้มเอาเจ้าของนั่นลุกขึ้นได้ออกออกจากรถได้ลุกขึ้นมันลุกขึ้นสิเอารถขึ้นเฮ็ดจังได๋ก็บ่ขึ้นเฮ็ดจังได๋บ่ขึ้นบัดสิขึ้น
ค่ะ
จับดากรถนั่น พลิกลง อยู่ท่าเก่ากึบ
อืม
ตั้งกึบเลยบัด
ค่ะ น้ำมนต์นี่ไปกับไผ
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวขับรถก็ขับเอาเอง
จ้า ขับรถก็ขับเอง
อืมค่ะ
บ้านนี้บ้านนี้ปีนท้องอยู่หม่องใดบัดคือได้เอิ้นฉัน
ปีนห้องอยู่อัน สวนนอกนี่ขี่ไปขี่ออกไปแบบแห้งบัดนี้ผัวก็อยู่เฮือน ห้องเอิ้นผัวผัวเอ้ยมาซอยแหน่มาซอยแหน่มาซั่นน่ะอู้เขาบ่มาก็เลย
ค่ะ
เอาขึ้นเอง
เอาขึ้นเอาเอง
จ้ะ
อ๋อน้ำมนต์นี่ขี่แห้งบ่คือได้ปีน
เอาขึ้นเองเลย โอ้ยก็ว่าเป็นบิดบักอย่างคักแล้ว แบบควบในความฝันนั่นเครียดให้ผัวบิดรถออกไปอย่างคัก
อ๋อจะหายศูนย์ให้ผัว
จะหายศูนย์ให้ผัวแห้งบัดคือค้อนอยู่กลางทางบิดไปแบบปีนค้อนแบบปีนเผาพับโหลดโอ้ย
โอ้ยเนาะ
หัวกับโคกับปูนซะแล้วโคกับดินหนทางน่ะ
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
ความสูนแบบว่าผิดกันกับลูกกับผัว
ศูนย์ให้ผัวเลยครับรถไปเอง
ผิ ค่ะผิดกันเรื่องไหนน้ำมุนคือศูนย์คักศูนย์แน่
จ้ะ จักจักผิดกับเรื่องหยังในความฝันนั่นแต่ว่าศูนย์ให้ผัวบิดรถได้ออกไปเลยบิดแบบแห้งเลย
ค่ะ
บิดรถนะ
ค่ะ
ไปแล้วว่าไปปีนปั๊บโหลดโอ้ยซื้อกลับแล้วทะเบียนรถนะ
ค่ะ
จ้ะ
น้ำมุนก็จับปีนขึ้นอีก
น้ำมนต์ก็จับ กลับปีนกลับเองเลยรถค่ะเพราะว่าบ่เขาบ่ไปซอยเด้ก็เอาขึ้นเองเลยค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นรถซาเล้งนี่เนาะ
จ้าเป็นรถซาเล้ง
อืม อืม
ที่ใดเฮ็ดจะได้ก็พื้นเฮ็ดได้บ่ขึ้นเฮ็ดจังไดน้อเฮ็ดจังไดน้อบัดสิขึ้นน่ะมายก
รถซาเล้ง
ดึงทางดากมัน กับลงคือเก่า
หนักบ่
อ๋อ
โอ้ยหนักแฮงตอนนั้นน่ะ หนักคักรถคันนี้ ในความฝันน่ะหนักแฮง
เพราะว่าเพิ่นปีนเด้เนาะ
แม่นปีนน่ะก็ทับเจ้าของทับจังสีซ้ำ ทับทับโตเลย
ค่ะ
รถน่ะ
แต่ว่าเจ้าของนั่นบ่เป็นหยัง
บ่บ่เป็นหยัง
คอยเทิบออก
แม่นจ้ะเทิบเทิบออกแล้วเจ้าของก็เอารถขึ้นเองมานี่
อืมอืม ค่ะ ทะเบียนเพิ่นตัวใดนะมุน
หก หกสองแปดสามศูนย์
หกสองแปดสามศูนย์
จ้ะมันมีห้าโต
อืม หกสองแปดสาม
ห้าโตหรือหกโตหกโตโอ้ห้าโต หกสองแปดสามศูนย์ห้าโต
อืม
หกสอง
หกสอง
จ้ะ
แปด
แปดสามศูนย์
สามศูนย์ จ้ะ ซื้อกลับหน้ากลับหลังอยู่หั่นล่ะ
กลับเอาเนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ น้ำมุนนี่เคย
งวดที่แล้วเห็นบ่งวดรถออกสี่เก้าเก้าสี่เห็นบ่
ขี่ไปบ่
ค่ะ หมุนเข่าเต็มเต็มเนาะน้ำมนต์
งวดนี้ หมุนเข้าเต็มเต็มนี้งวดนี้ก็สินำแต่เลขรถ
ค่ะ แต่ว่างวดบางหันนั้นเลขรถน้ำมนต์เข่า
มอเตอร์ไซค์นี่ล่ะ จ้ะเข้างวดว่างหันนี่
ค่ะ ค่ะ เข่าตัวหนาเนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้ะเข้าตัวหน้า
น้ำมนต์ก็บอกอยู่ว่าให้ตัดแม่นบ่
จ้ะตัดหน้าตัดหลังเอาค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่า งวดนี้นี่ น้ำมนต์ก็สิให้ หมุนเอาอีก
หมุนเอาค่ะหมุนหน้าหมุนหลังนั่นแหละภายในห้าตัวน่ะหมุนเอา
ค่ะ
ในห้าตัวนั่นหมุนเอาเลย
แต่ว่า
บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งล่ะค่ะ ถ้าฝันเกี่ยวกับรถนี่
ค่ะ ถ้าฝันเกี่ยวรถนั่นน้ำมนต์น่ะ ตำปังเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
เคยฝันเกี่ยวเพิ่นบ่น้ำมุน
เคยฝันออกแปดสองนั่นก็ฝันออกสองแปดนั่นก็ฝัน
อ๋อ รถคันนี้มีโชคเนาะ
จ้ะ
คันฝันเกี่ยวก็ออกเนาะน้ำมนต์เนาะ
รถอยู่บ้านสองคัน
ที่
ถ้าฝันเกี่ยวนี่ออกเบิดซุโต
ค่ะ ที่น้ำมนต์ฝันนั่นตอนว่ามี
อืม
เขาไปในวัดหลางเนาะก็เกี่ยวกับมอไซค์เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ฝันเกี่ยวดนน่ะเนาะ
ฝันได้สองสามมื้อนี่จ้ะ
บ่อันน้ำมนต์ฝันเกี่ยวเห็นรถคันนี้ว่าดนน่ะ
จ้ะโดนแล้วนี่เพิ่งมาฝันอีกนี่แหละเพิ่ง
ฮอกันมา ค่ะ
อืม
มาฝันอีกนี่
สิ้นระยะห่างแห่งเนาะ
ค่ะ
ห่างแฮงโดนโดนยังสิฝันเห็นเทื่อหนึ่งยังว่า
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าฝันจะคักเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะตีนทอง
เพราะว่า ศูนย์ให้สามีเนาะค่ะก็
จ้ะ
ขี่ออกไปรถก็ปีนท้อง
แต่ว่าให้น้ำมนต์นี่ มักนี่
น้ำมนต์มักสองมักหกสองแปด
หกสองแปด
จ้ะสองแปดหกก็ได้เพราะว่ามันเคยออก สองแปดหกนี่เคยได้เงินหกหมื่นมาแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะสองแปดหกนี่บ่น้ำมนต์ค่ะ
จ้ะ สองแปดหกนี่เคยได้เงินหกหมื่นมาแล้วตัดเลนเลยค่ะสามตัวเนี่ย
ค่ะตัดเลนเนาะ
ค่ะ
จ้ะ เพราะว่ารถมันปีนกลับก็สิซื้อทางหน้า
แม่นแม่น
สิ
ค่ะ
รถปีนกลับ
ซื้อทางหน้าเนี่ยซื้อกลับเอาตัดไปตัดมาเอาสองแปดหกสองหกแปดจังสินะ
ค่ะ ตัดเลน
สามศูนย์ศูนย์สามนี่น้ำมนต์มักบ่
ค่ะ
กะ ตัวนี้กัน
ถ้ากันไว้ก็ดีเนาะ
กันไว้ก็ดีคือมักมักทางหน้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
น้ำมนต์มักทางหน้า
มักมักทางหน้าเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเลขมักของน้ำมนต์นี่ก็หกสองแปดหรือว่าแปดสองหก
จ้ะแปดสองหก
กลับไปกลับมาเนาะ
จ้ะกลับไปกลับมานี่แหละ
อื
ค่ะ
ม ค่ะ
โดนแล้วเนาะที่บ่ได้ฝันเกี่ยวเฮากันมาฝันอีก
จ้ะ จ้ะ
จนลืมเนาะลืมข่าว
จนลืมข้าวแล้วค่ะ
ค่ะ
ฝันนะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้ำมนต์นี่มีหยังเพิ่มเติมบ่น้ำมนต์หรือว่าน้ำมนต์สิเอาอายุน้ำมนต์บ่
โอ้ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเด้อค่ะเพราะว่ามันทับน้ำมนต์
เพราะว่ามันทับมันทับน้ำมนต์เนาะ
แม่น
ลงบ่แน่อาจสิสี่สองอยู่ล่างก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
สี่สองอาจสิอยู่ล่าง
เพราะว่าอายุ
อายุของน้ำมนต์
สี่สิบสองปีจ้ะ
สี่สิบสองปีเนาะ
เต็มเปี้ยบ่น้ำมนต์ค่ะ
จ้ะ
อายุเพิ่นกะสี่สองเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับบ้านเพราะว่าบ่ได้ความอยู่บ้านเนาะ
บ่บ่บ่เพราะว่าขี่ออกไปทางนอกไปขวมอยู่กลางทางเลยบ่ได้
ค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับบ้านเลขที่รอบนี้
ค่ะเรื่องราวความฝันของน้ำมนต์
ค่ะ
มีหยังเพิ่มอีกบ่น้ำมนต์
บ่ค่ะมีส่ำนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับชมรับฟังเนาะน้ำมนต์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะค่ะคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้ำมนต์ค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นกะฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถซาเล้งออกจากเฮือนเนาะค่ะกลับไปตกลงคลองเนาะค่ะ ค่ะทะเบียนรถเพิ่นกะ หกสองแปดสามศูนย์ค่ะ หกสองแปดสองแปดหก เพิ่นกันไว้ สามศูนย์อายุน้ำมนต์แล้วก็สี่สิบสองปีค่ะ วันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำดำรวยๆแห้งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของน้ำมนต์ค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ